ครู
ครู ผมหนู
ครู ผมหนูอ่ะ
One, two, three, come on!
ไม่ดู
พวกเธอพวกเธอ โอ๊ยมาโรงเรียนเช้ากันจังเลยมัดผมให้เราหน่อยสิไมเรามัดผมไม่ทันอ่ะ
เออเออเออได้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 เนี่ยโรงเรียนจะเข้าแล้วมาก็สาย
เร็วๆเลยนะ เร็วๆหน่อยสิไม
โอ้ยแป๊บนึงสิแล้วหน้าม้าเธอเนี่ยฉันเปียไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ยแย่แล้วกิ่งออกแล้ว
เฮ้ยทำยังไงดีอะพี่ใหม่ทำยังไงดีอะ
ใช่ มัดไม่ทันแล้วเนี่ย
พวกเธอพวกเธอโรงเรียนเข้าแล้ว เออรู้แล้วน่ะ
ไปให้ไหมพาหนูเข้าเรียนปะ
ไปปะ
โอ้ยใหม่ทำยังไงดีเรายังมัดผมไม่เสร็จเลย
เออไม่เป็นไรหรอกครูไม่ตรวจหรอกนะเธอก็ติดกิ๊บไว้ตรงนี้ครูไม่ตรวจหรอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครู
อ่าสวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้วันจันทร์ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณครูจะต้องตรวจร่างกายนะคะ มาผู้ชาย เธอชื่ออะไรนะอ่าแนะนำตัว
สวัสดีครับ ชื่อตีครับ
อ๋อดีมากขอดูซิทรงผมผู้ชายเนี่ย อืม เกือบยาวแล้วนะ อ่ะ ไปยืนรอเพื่อนตรงนู้นได้เลย
ผมครับ
จ้า เธอทำทรงผมอะไรของเธอ
โอ้แย่แล้วใหม่ทำยังไง
ไปอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ อะไรไม่ได้เรื่องไม่เคยได้เรื่องเลยคนเนี้ย ไหนขอดูซิ โอเค แต่งตัวเรียบร้อยไหนขอดูผม ทำไมไม่เปียมา
เปลี่ยนไม่ทันค่ะ
ไหนขอดูซิแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ามัดผมเรียบร้อยอยู่โอเคไม่มีจอนอืมมาโอ้โหกูขอยืมก็แล้วกันนะ ดีมากไปรอเพื่อนตรงโน้นไหนขอดูซิ เด็กชายอะไรเนี่ย
ครับผมชื่อเด็กชายไม้ครับ
เด็กชายไม้ดูทรงผมสิเนี่ย โอ้ยังไม่ยาว เรียบร้อย ชื่อปักแล้วเรียบร้อยเก่งมากอืม ไหนดูคนนี้ซิสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
เกียวลี่ค่ะ
เกลลี่คุณแม่ตั้งให้เหรอคะ
ค่ะ
เก่งมากเลยชื่อเพราะมากเลยค่ะ โอ้โห เหาก็ไม่มี ผมโอ้โหเรียบร้อยมากทุกคนมาดูมาดูนี่เธอมาดูตรงนี้เธอมาดู การแต่งตัวเรียบร้อยผู้หญิงจะต้องแต่งแบบนี้นี่ข้างหลังต้องเปียสองอันแบบนี้เข้าใจไหม มา ผู้หญิงคนที่ไม่เรียบร้อยครูต้องจัดการรอครูตรงนี้
ชมพู่ชมพู่เธอรีบมาผมเลยเร็ว
ไม่เบี้ยให้หน่อยดิ
ได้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 มามา
เดี๋ยวฉันดูต้นทางให้ ครูมาแล้วครูมาแล้ว
อุ้ยชมพู่ครูถืออะไรมาด้วยวะ
กันไกร
มามามา ไม่ต้องมัดเพื่อนเพื่อนทำผิด
โอ้ ยคุณครู ครูจะทำอะไรหนูเหรอคะ
ก็เธอมัดผมไม่เรียบร้อยไงกฎระเบียบของโรงเรียนคืออะไร
โอ้คือหนูเปียผมไม่ทันนะคะ
เปียผมไม่ทันเธอก็รู้อยู่ว่าเธอต้องตื่นเช้ามาโรงเรียนแต่เธอก็ยังทำตัวไม่เรียบร้อยอีกเพราะฉะนั้นฉันจะต้องตัดผมเธอเป็นการลงโทษ
อย่าเลยนะ อย่าเลยนะคะคุณครูไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้ค่ะหนูเรียบร้อยแล้วหนูไปรอตรงนู้นนะคะ อืม มา
ครูคะ
ฉันจะตัดของเธอ
ครูอย่าทำเลยนะคะครู
ไม่ได้ไม่ได้
ครูผมหนู ครูผมหนูอ่ะ
ถ้าเธอไม่เรียบร้อยฉันจะเอาข้างหลังเธอด้วยวันนี้ฉันเอาแค่นี้
ทำไมครูต้องทำแบบนี้กับเราด้วยอ่ะ ไม่หน้าเราเสียโฉมหมดแล้ว
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกชมพู่ แบบนี้ก็น่ารักอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราหวีให้
แล้วแม่เราจะว่าเรายังไงเนี่ย
ขอเราดูหน่อยสิ หูครูใจร้ายมากเลยอ่ะกล้าตัดได้อ่ะก็เธอเนาะผิดระเบียบเองไม่น่าเลยชมพู่ทีหลังเธอต้องเรียบร้อยกว่านี้นะ
นะ ใช่ใช่
อืม ครูเขาทำเกินไปอ่ะแค่ไม่ถักเปียไม่ทันแค่นี้เอง
ไม่เป็นไรนะชมพู่ ไปไปเข้าเรียนกัน
เธอชื่ออะไรนะอ่าแนะนำตัว
สวัสดีครับชื่อตีครับ
วันนี้วันอะไร ทำไมสวัสดีครับผมชื่อตีครับอันหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีอย่างนี้
ผมชื่อตีครับ
ไม่ใช่วันพฤหัส
สวัสดีอย่างนี้เลยอันหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับชื่อตีครับ
อ๋อดีมากแต่เธอทำทรงผมอะไรของเธอเนี่ย
อ๋อพอดีเออ
อะไร พี่พี่ถูกเลยทำไมไม่เปียมา
พี่ขานพี่ขาน
พี่เก่งหนูเปียไม่ทันอย่างเงี้ย
อันนึงค่ะ
ครูผมหนู
ตัวติดตัวเดี๋ยว
พูดแบบน่าเศร้าเลย
กูเศร้าเลยทำไมกูต้องทำเราด้วยอ่ะ
ทำไมคุณทำกับเราแบบนี้ด้วย
เศร้าเลย
ทำไมครูต้องทำแบบนี้กับเราด้วยอ่ะ
เศร้าเศร้า
เอาใหม่
ไม่น่าเสียโฉมหมดแล้ว
โอเค